หมายเลข 26 พานุวัฒน์เครือหานนท์มาจากจังหวัดน่าน โคเดเวอร์ชินภัทรโรจน์ อันนี้วิ่งเก่งมากวิ่งมาหลายปีแล้ว นะ co-driver ของ พานุวัฒน์เนี่ย คู่ต่อสู้ก็คือหมายเลข 18 ของจังหวัดสุโขทัยอธิปติเกิดมั่น เจ้าภาพสนามที่2ศรีสัชนาลัยเป็นคู่ปิดรายการ มือใหม่ SS ที่ 4 Open A เตรียมตัวนะครับ Open A Super Open จบจาก สมัครเล่นแล้วคู่นี้แล้ว Open A เตรียมตัวนะครับมีทั้งหมด 4 คู่กับอีก1คัน เตรียมตัวนะครับ มาเงียบเลยนะคุณลักษณาวิไลไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลย โอเคครับจริงๆแล้วน่าจะเป็นรุ่น ท่องเที่ยวป่านะเนี่ย แต่ว่าปิดรายการท่องเที่ยวป่าไปแล้วมารวมกันที่
มันเที่ยว ภูเขาไฟต้องไปวัฒนะ แต่ตัวภูเขาไฟ หัว
นะที่บ้านหน่อยมันมีกระรอกตัวหนึ่งอะมันชอบเที่ยวมาจับยิ้มแล้วชอบมาเล่นตัวอะ มันโดดใส่เขาเลยนะ
รถได้เหรอ
โดดใส่แล้วค่ะแล้วไปเลย
ครบเหรอ
โอ้โห
อ๋อมันเกยอยู่กับเจ้ามันเนาะ
มันฝืดอ่ะ
แล้วหันจับได้เหรอ
จะไปยาอยู่ใกล้เลย ระวังระวังน้ำ แต่กลับนี่มันของหล่นแล้วนะคะ
กระเทียน
ชอบโดดใส่
เนี่ยเพราะคนเคยเลี้ยงนะ เคยเลี้ยงมันยักษ์เลย
มันฝืดเจ้า
ที่บ้านนั้นแฟนเก่าผมเลี้ยงตัวใหญ่ครับ ไว้ต้องแบ่ง ชอบอยู่หลังตู้อ่ะ ถ้าห้องมาเอานมมันกินก็มากินแล้วคราวนี้มีวันหนึ่ง เอาไปนั่งห้องเติมไฟเนาะ
แล้วก็หมายเลข
ถึงเวลาปุ๊บเปิดประตูปุ๊บมันโดดลง
อ๋อ ลาโอเนอร์ ว่าไหม
ก็เป็น
ไม่ได้โผล่
อ๋อ
อ๋อมันมานะ
จะเริ่มแล้ว
เปิดประตูร้อนเจ้ามันนั่งร้อน
ไปเลย ไป
แอลก่ายปิ๊กมา
เลย
อย่าหัวมองกันเนอะ
นั่งรอเขา มันนะ
โอ้การ์ตูนรับละ
เป็นชั่วโมงอ่ะไม่ได้อีกเอว เดินไปประเทศ
รับแล้ว
รับละแล้ว
ปิ๊กมาดีกว่า ปิ๊กมาปุ๊บ
โอ้มานอน
ขึ้นมาแล้วนะครับแจ้งกำหนดการดังนี้ ภาคบ่ายหลังจากหยุดกินข้าวแล้วขอแจ้งกำหนดการนะครับ
แต่มันได้แก่เจ้าคนเดียวนะไอ้ยิงคนเดียว
เริ่มตั้งแต่รุ่นสมัครเล่น นะครับเป็นเจ้าแรกเลยนะครับจะไม่มีเวลาหยุดพักเลยนะครับสมัครเล่นที่กำลังแข่งกันอยู่เนี่ย จะเป็นรุ่นแรกและรุ่นต่อไปก็รุ่นคาน ผู้อยู่ไหม แจ้งว่ารถเสียไป 5 คันด้วยกัน
ชื่อเป็นอะไร
มีไหมแจ้งเลยครับ ไม่เอาเลยนะครับโอเคครับต่อไปสลับลายเลยนะครับสลับลายคู่แรก31กับ27นะครับ สลับลายเลยนะครับ